สวัสดีค่ะ เจียซุปเปอร์แซ่บค่ะ น้ำจิ้มรสเด็ดน้ำยำรสแซ่บจากเจียซุปเปอร์แซ่บจ้าวันนี้ วันนี้ทำน้ำจิ้มสดๆใหม่ๆ น่ากินมากๆเลยค่ะทุกคน น้ำจิ้ม แซ่บๆเจียซุปเปอร์แซ่บค่ะ อืม น่ากินมากๆเลย เข้มข้นค่ะ นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ แซ่บ แซ่บเผ็ดเปรี้ยวหวานค่ะ น้ำจิ้มมะขาม เผ็ดเปรี้ยวหวาน อร่อยมากๆค่ะ รสชาติเข้มข้น เข้มข้นทุกอย่างเลยค่ะ นี่ น่ากินมากๆเลยค่ะ นี่น้ำจิ้ม เปรี้ยวหวานเผ็ดน้อยค่ะ เปรี้ยวหวานเผ็ดน้อย อร่อยค่ะ น้ำจิ้มสามแซ่บจ้ะ three in one ค่ะ ผสมหนึ่งสองสามผสมกันก็อร่อยนะคะ น่ากินมากๆเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ เข้มข้น สามแซ่บค่ะ เจียวซุปเปอร์แซ่บจ้ะ น่ากินมากๆเลยนะคะ น้ำจิ้มแซ่บๆค่ะ เจียวซุปเปอร์แซ่บค่ะ ว้าว ควันหอมฟุ้งเลยค่ะ ลูกชิ้นนึ่ง ลูกชิ้นนึ่งสมุนไพรเพื่อสุขภาพค่ะ น่ากินมากๆเลยค่ะทุกคน ควันหอมฟุ้งเลยค่ะ นี่ หอมฟุ้งเลยค่ะ น้ำจิ้มรสเด็ด น้ำยำรสแซ่บ ลูกชิ้นนึ่งร้อนๆค่ะ เจียวซุปเปอร์แซ่บนะคะ วันนี้มีหลายอย่างนะคะ มีลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นหมึก จ้อไก่ วันนี้จ้อไก่ แล้วก็ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นแดง ไส้กรอกชีส ไส้กรอกแดง ไส้กรอกลมควัน มีหลายๆอย่างนะคะ น่ากินมากๆเลยนะคะทุกคน ร้อน หอมฟุ้งเลยค่ะ ร้อนๆค่ะ เจียวซุปเปอร์แซ่บนะคะทุกคน น่ากินมากๆ ควันหอมฟุ้งเลยค่ะ พร้อมกับน้ำจิ้มรสเด็ด น้ำจิ้มสามแซ่บค่ะ เจียวซุปเปอร์แซ่บนะจ๊ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจให้เจียร์ซุปเปอร์แซ่บนะคะ ขอบคุณมากค่ะ น่ากินมากๆเลยนะคะทุกคน แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ